โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วิดีโอนี้ ทำมา ฝึกเทรดจริงอีกแล้วนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราก็ เล่นเทคนิคเดิมนะครับ ก็คือรอติดแนวต้านชัดๆชัดๆนะครับ เหลื่อมๆนี้ไม่เอานะครับ ต้องติดชัดๆเลยเท่านั้นถึงจะเล่นนะครับ รอดูนะครับ ถ้าไม่ค่อยมีจังหวะเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ รอได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตลาดตอนเช้าๆเนี่ยมันเบี่ยงไม่แรงนะครับ เดี๋ยว รอดูนะครับว่า จะเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ฟิโบ ลบแล้วก็ ตีใหม่ดีกว่านะครับ ลบแล้วตีใหม่นะครับ เอ๊ะตรงนี้น่าจะมี channel นะ เราลองมาดูนะครับว่าเป็น channel หรือเปล่านะครับ นี่เนาะ แล้วก็ ตีขนาน ขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้ยสวยอยู่นะครับ ไปได้นะครับ เป็น channel นะครับ อย่างนี้มี channel กลางด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตีฟิโบเดี๋ยวขอใช้หัวนี้กับ ยอดนี้นะครับ ตรงนี้เหวี่ยงแรงเกินนี่ขออนุญาตตัดทิ้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า ยังไงนะโอ้ติดต้านพอดีเลย ครับอย่างนี้ ไม่ทันแล้วนี่มันหมดแท่งไปตั้งนานละแต่มันไม่มีแรงนะครับก็จะแทงลงนะครับไม่ทันละ เราแท่งใหม่นะครับไม่เป็นไร อันนี้น่าจะเบรกผ่านนะครับไม่เล่นนะครับ ติดแนวนี้น่าสนใจกว่านะครับลองมาดูว่าแนวนี้มันแข็งแรงจริงไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ว่า ปล่อยมันผ่านไปครับ ขึ้นมาติดแนวที่กลุ่มนี้นะครับ จะเล่นดีไหมจะเล่นดีไหมติดตรงนี้นะครับ จะเล่นดีไหม โอ้ย้อนเกินครับ โอเคครับปล่อยไปก่อน อันนี้น่าสนใจครับ แทงลง แทงลงเพราะคิดว่าติดแนวพอดีอะไรเงี้ยนะครับ ลองดูครับ เรารอแนวรับแนวต้านใหญ่เท่านั้นนะครับ ได้ไม่เป็นไรเสียไม่เป็นไรนะครับ ทำตามวิธีไปเรื่อยๆนะครับรับรองว่าชนะมากกว่าแพ้นะครับ แนวโน้มค่อนข้างดีนะครับ ก็ลงมารับที่channel พอดีนะครับ แต่ยังไม่ตามแล้วกันครับ เดี๋ยวใจสั่นนะครับ ถือว่า1-0นะครับยิงนำไปก่อน นะครับ แนวกลางเหลื่อมเนาะ เพราะถ้างี้เอาตรงกลางออกก่อนดีกว่า เพราะดูแล้วเดี๋ยวสับสนนะครับ ทีนี้เรานั่งรอ ตรงนี้ดูว่าจะพักไหมนะครับตรงนี้ดูว่าจะพักไหม นะครับถ้าพักก็ เล่นส่วนขึ้นได้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าตอนนี้วิ่งใน channel แบบนี้เวลาเบรกไม่อยากตามเท่าไหร่ แต่ถ้าเบรกแล้ว ไม่อยากตามครับปล่อยไว้เถอะนะ ช่วงนี้ขออนุญาตเล่นแค่เทคนิคกลับตัวก็พอนะครับ ตัวอย่างเดียวเท่านั้น ไม่งั้นเดี๋ยวรอ มากลับที่เส้นนี้ชัดๆหรือกลับที่เส้นนี้ชัดๆนะครับ ถ้ามันไปเนี่ย เราดูตรงนี้ก็ได้ หรือข้างบน channel เลยถ้าติด channel ด้านบนเนี่ยค่อนข้างชัวร์นะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง วันนี้น่าจะต้องนั่งรอนานพอสมควรครับก็เดี๋ยวผมอ่านหนังสือรอนะ ซึ่ง หนังสือพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น book summary ส่วนที่ เรื่องดีๆที่ผมสามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็ได้ประโยชน์ อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะเอามายกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดู ได้ฟังกันอะไรเงี้ยนะครับ จะได้แบบ มีไอเดียจากหนังสือต่างๆที่ ผมได้อ่านอะไรนะครับ ทำเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่ง ตั้งชื่อเป็นโปรเจกต์ Book Summary แล้วกัน <laughs> ไม่รู้ดีหรือเปล่า ตอนนี้ก็นั่งรอต่อไป มันน่าเจ็บใจครับ มาแค่ใกล้ๆแล้วก็ย้อน ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เล่น แอบตี channel ย่อยๆกันตรงนี้นะครับ แล้วนี้อาจจะได้เล่นสัก 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ค่อนข้าง confirm ครับ เดี๋ยวถ้าสะท้อนด้านล่างขึ้นก็จะเล่นนะครับ เหมือนเดิมครับ รอต่อไป ขึ้นมาอย่างนี้ทดสอบอีกรอบนะครับ ดูว่าช่อง Channel เราใช้ได้หรือเปล่านะ ปรากฏว่าใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่ เดี๋ยวรอหมดแท่งก่อน หมดแท่งแล้วครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ลบทิ้งเลยครับ นึกว่าใช้ได้นี่สบายละ โอเค ดูนะครับว่าตรงนี้ต้านไหม ลักษณะนี้นะครับ พักยกนะครับ ไม่น่าต้านนะครับ รอมันไป ไม่เล่นดีกว่าครับ เสี่ยง เพราะว่าการขึ้นมาไกลแล้ว เป็นไปได้ที่ ถ้าเล่นต่อไปอีกก็อาจจะเสี่ยงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่งั้น จะเล่นสวนพักก็เสี่ยงเงี้ยนะครับ ไม่เอาดีกว่าครับ รอดูมันขึ้นมาหาแนวต้านดีกว่า ติดแนวนี้นะครับ ติดแนวนี้นะครับ ผม ต้านเยอะทีเดียวนะครับผมขอเสี่ยงเล่นลงนะครับ เนื่องจากแนวนี้ ดูแล้วผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า เป็น เนี่ย ว่ามันมีแนว จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะติดอะไรเงี้ยนะครับ ติดไม่ติดไม่รู้นะครับ หมดแท่งเทียนแล้วถึงจะรู้เท่านั้นนะครับเดาไม่ได้จริงๆ เรารู้แค่ว่า โอเคตรงเนี้ย เข้า เงื่อนไขวิธีการของเราอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เล่นนะครับ อย่างนี้ค่อนข้างมั่นใจหน่อยนึงนะครับว่าน่าจะติด นะครับ8วิตรงนี้ไม่น่าจะย้อนหมดเนาะ เราน่าจะชนะ2นะครับ โอเคชนะ2แล้วนะครับ ชนะ2แล้วมาวางแผนต่อนะครับ คราวนี้แทนที่จะเป็น Channel เมื่อกี้นะครับเราตีเป็น Channel นี้แทนนะครับ น่าจะใช้ได้นะ งั้นตรงนี้ น่าขึ้นต่อ ขึ้นต่อ ก็คงจะมาเทสตรงนี้อีกที แล้วก็เบรกลง เพราะฉะนั้น channel นี้มันชันไปนิดนึงครับไม่เอาดีกว่ารอ เบรกลง เนาะ เบรกลงแล้วตามไหมขึ้นอยู่กับว่า ตรงนี้ เรามาดูแนวรับแนวต้านย่อยๆข้างในดีกว่า มันมีตรงนี้เนาะ แล้วก็ มีตรงนี้ เพราะฉะนั้น ไม่ตามดีกว่า อาจจะ รอนี้ไว้ เบรกลงอาจจะพักนะครับ โอเค ลองดูนะครับ ถ้าเบรกขึ้นก็ทดสอบข้างบน ผ่านหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ แต่ลักษณะนี้ ให้น้ำหนักว่าผ่านมากกว่าไม่ผ่าน ลักษณะอยู่ในสามเหลี่ยมไม่เล่นนะครับ รอดีกว่าครับ เอาความรู้สึกอะไรเงี้ย น่าจะผ่านมากกว่าไม่ผ่าน แต่ก็เป็นการคาดเดาครับ เพื่อคาดเดาเพื่อเตรียมแผนรับมือเฉยๆนะครับ โอ้เคล็ดลับนี้ใช้ได้ทีเดียวนะครับ งั้นรอให้หลุดกรอบข้างบนหรือข้างล่างนี้ลงมานะครับ รอดูดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง ลักษณะนี้อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ อาจจะต้องรอมากหน่อย ครับ มันไม่ได้แบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงถึงทันทีอะไรเงี้ยนะครับ งั้นรอนิดหน่อยดีกว่า ปลอดภัยกว่า ถ้าเราเล่นเอาตังค์นะครับ ไม่ได้เรามัน งั้นรอให้ได้ครับ ทะลุลงมานะครับ ถ้าลงมาถึงตรงนี้ เส้นนี้นะครับ แล้วมีการพัก ก็อาจจะเล่นสวน ได้ตรงนี้นะครับ เล่นจุดกลับตัวได้ตรงนี้ ไม่เบรกลงนะครับ เบรกขึ้น เหมือนเดิมครับ เทสตรงนี้ สุดท้ายแล้ว หมดทางแล้ว ยังไงต้องเบรกให้เราเห็นสักทางแล้วล่ะครับ ถ้าขึ้น เดี๋ยวเรามากลับตัวแถวชแนลบนนะครับ ถ้าลง เรามากลับตัวแถวเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ไม่แน่วิดีโอนี้อาจจะเล่นได้แค่ 3 ออเดอร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะนานเกินไปอะไรเงี้ย เดี๋ยววิดีโอต่อๆไปเดี๋ยวอาจจะลองตัด ลองพัก ช่วงที่ต้องรออะไรเงี้ยแล้วก็อัดต่ออะไรเงี้ยนะครับทำให้ จะทำให้วิดีโอมันสั้นลงอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ดูมันกวนนี่ครับ อย่างนี้ก็ทำให้เราเล่นไม่ได้นะครับ ถือว่า แท่งนี้กลับตัวไหม ก็ใช่นะแต่มันติดตรงอย่างแนวรับแนวต้านเต็มไปหมดอะไรเงี้ยครับเลยไม่กล้าเล่นนะ ถ้ามีแท่ง confirm แบบนี้ ยังเล่นต่อได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ confirm นะครับ เดี๋ยวดูสามเหลี่ยมนี้แทน นะ ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย โอ้ ครั้งนี้แบบฝึกความอดทนได้ดีมากๆนะครับอดทนรอไปก่อนนะ เอางี้ดีกว่าครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้เจอจุดเล่นอีก สักหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ ค่อยตัดวิดีโอนะครับ นี่บอกนะครับตรงนี้ ปล่อยไปก่อนนะครับ รอให้มันพักตรงเส้นสีฟ้าดีกว่านะครับ ดีกว่าไหม ดีกว่านะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว โอเค อย่าย้อนเยอะครับ อย่าย้อนเยอะ ย้อนเยอะเดี๋ยวเล่นไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวดูใกล้ๆหมดเวลาอีกรอบนะครับ ว่าพรุ่งนี้ลักษณะเป็นยังไงนะ ถือว่ามันเหลื่อมๆไม่ค่อยสวยเนาะ ไม่เล่นดีกว่านะครับ รอข้างล่างเลย เนาะ มันจังหวะมันไม่พอดีให้เราเล่นนะครับ โอเค อันนี้อาจจะเป็นโอกาสนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าย้อนเยอะๆ อาจจะไม่เล่นได้นะครับ แล้วลักษณะนี้ไม่อยากเล่นเลย โอเคครับ ก็ตามระบบนะครับ ตามระบบนะครับ ติดต้านแล้ว เอาครับ ดูว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ แล้วไม่ว่าชนะหรือแพ้เดี๋ยวขอหยุดวิดีโอนี้แล้วก็เดี๋ยวอัดเป็นวิดีโอใหม่นะครับ จะลองตัดช่วงที่รอที่พักออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เล่นให้มันครบ 10 ครั้งนะครับ โอเคครับ แพ้ไปครับ มันย้อนเยอะๆแบบนี้ครับ ตามสถิติของผมแล้วส่วนใหญ่จะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็เทส ไม่รู้เทสใหม่หรือเปล่า แล้วก็มันก็จะย้อนขึ้นมาจริงพักตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าให้ทุกคนดูแล้วกันครับว่าถ้ามันย้อนแบบนี้ลงมาเยอะๆแล้วย้อนขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย ไม่ควรเล่นจุดพักตัวอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับ